เกิดที่นำยางและไปโตที่เยอรมันเนอร์เบิร์กริง นั่นคือคำขวัญของตระกูล N Series และวันนี้ผมอยู่ในอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าได้แรงบันดาลใจจากตระกูล N สวัสดีครับบอลครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ioniq Lab ครับ แล้วเรามาดูเจ้านี่เลยนะ Hyundai ioniq 5 N Line นะครับ ต้องต้องย้ำนะว่า ไฟว์ N Line นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น ไฟว์ เอ็น ก็คือตัวแรงของเขาเนาะซึ่งก็จะมีพละกำลังแรงม้าแรงบิดโอ้โห มหาศาลและเป็นรถยนต์ Performance Car of the Year สองพันยี่สิบสี่ ด้วย แต่ถ้าคุณอยากได้รถใช้งานดีไซน์สปอร์ตดูดี ขับไปแล้วโอ้โห เหมือนตระกูล N มาเองนี่เลยครับ คันนี้เลยนะ ผมบอกเลยว่าน่าสนใจนะครับ แล้วราคาก็ไม่ได้แรงด้วยนะ ราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น อาจจะขยับขึ้นมาจาก ioniq 5 นิดนึงนะครับ แต่สิ่งที่คุณได้ผมบอกเลยว่าน่าสนใจอย่างยิ่งครับ ตัวรถเรามาดูกันก่อนเนาะก็ตัวรถนะครับถ้าเราดูเผินๆเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ ioniq 5 ที่เรารู้จักนะครับ ioniq 5 เนี่ยก็จะเป็นรถยนต์ ห้า ประตูแฮชแบ็กขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านะครับรุ่นปกติทั่วไปก็จะขับเคลื่อนด้วยล้อหลังเนาะส่วนรุ่นนี้ก็เช่นกันนะครับยังขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนะครับแต่ว่างานออกแบบของเขาเนี่ยถูกปรับใหม่ให้มันมีความสปอร์ตมากขึ้น อย่างแรกครับก็คือกันชนหน้า กันชนหน้าเนี่ยถ้าคุณมาดูเนี่ยนะครับมันจะไม่เหมือนกับตัว ioniq 5 ปกติเลยนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยดูดูเผินๆปุ๊บอืมมันเหมือน ioniq ไฟว์ N เลยนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็คือกันชนหน้าเนี่ยมีการเปลี่ยนใหม่นะครับเขาก็จะมีการเล่นลูกเล่นบางอย่าง ซึ่งตัวปกติอาจจะไม่มีนะครับ อย่างแรกนะที่ผมแอบดูนะก็คือช่วงนี้นี่ครับ อันเนี้ยมันจะมี Air Curtain เข้ามานะครับ ก็คือมีการจัดการหลักการอากาศพลศาสตร์นะครับ อยู่ทางด้านข้างทางซ้ายและขวานะครับ ในส่วนของช่องตรงนี้เนี่ยเขาก็จะทำแบบคล้ายๆใช้คำว่าคล้ายๆนะกับของ ไฟว์ N แต่ว่าจุดเด่นที่ผมชอบมากที่สุดนะ และผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะชอบถ้ามาได้มาดูรถคันจริงนะ ก็คือนี่ครับ ในส่วนของการเล่นนะครับ สีดำ Piano Black ที่กันชน เฮ้ยมันทำให้รถดูสปอร์ตดูเท่มากขึ้นนะ รวมถึงนี่ด้วยนะครับ กระจังหน้านะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้กับตรานะครับ N Line ไฟหน้าก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็น Parametric แอล อี ดี นะครับ ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของ Hyundai ioniq 5 นะครับ ที่อยู่กับเรานะครับ เป็นสีขาวด้าน ปกติแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยพบสีนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ไปดูรถ Hyundai ioniq 5 แล้วรู้สึกว่า เฮ้ยทางเลือกสีมันน้อยอ่ะ คันนี้มันมีทางเลือกสีเยอะขึ้นนะ เพราะว่านอกจากสีขาวด้านที่เราพาชมเนี่ย มันมีอีกสีหนึ่งที่ผมว่าสีภรรยาผมน่าจะชอบก็คือสีแดง ถ้าคุณอยากได้ Ioniq สีแดงต้องซื้อ ไฟว์ N Line ทางด้านข้างนะครับ ชุดล้อนะครับก็เป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วแล้ว ยางให้มาก็ไม่ธรรมดานะ ก็จะเป็น Michelin Pilot Sport อี วี แล้วเรียบร้อยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นยางขนาด ห้าห้าสี่ห้า อาร์ ยี่สิบ ถ้าเทียบกับ Ioniq แล้วล้อตัวนี้ดูสวยกว่า ดูเท่กว่า ดูสปอร์ตกว่า ผมเห็นครั้งแรกผมแบบ เออ มันเท่เนาะ แล้วก็ล้อเนี่ยมันจะเป็นล้อ N นะครับ แต่ถ้าคุณจะถามว่าแล้วล้อมันต่างจาก ไฟว์ เอ็น อย่างไร คือ ล้อของ ไฟว์ เอ็น เนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นล้อพิเศษนะครับ ซึ่งมีเรื่องของน้ำหนักนะครับ เรื่องของความเบานะ เพื่อช่วยในการซับแรงกระแทกการสะเทือนนะครับ หรือที่เราอาจจะคุยกันบ่อยๆว่า unsprung weight นะครับ แต่คันนี้เนื่องจากว่ามันเป็นรถ daily use เขาก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรขนาดนั้นนะครับ ตรา N Line ยังมีอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ให้มาเพิ่มนิดนึง กระจกหูช้างเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มือจับเปิดประตูเป็นแบบซ่อนได้นะครับ ส่วนหลังคาที่เห็นเป็นสีดำนี่คือเป็นหลังคากระจก panoramic glass roof นะครับ ให้มาบานใหญ่ๆเลย เปิดได้ทั้งตอนหน้าตอนหลัง มาต่อกันที่ท้ายรถนะครับ ท้ายรถก็อย่างที่คุณเห็นนะครับ ด้านท้ายเนี่ยรวมๆเนี่ยคุณจะนึกถึง Hyundai ioniq 5 เป็นส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์หลังนะครับ แล้วก็รวมถึงตรารวมถึงไฟ แอล อี ดี นะครับ แต่ว่าส่วนที่แตกต่างจากรุ่นปกติก็คือกันชนนั่นเองครับ คือกันชนเนี่ยความเป็น diffuser อยู่ แต่ลดลงทอนลงจาก ไฟว์ เอ็น ปกติ คือชิ้นเนี้ยชิ้นครีบเนี่ยมันจะไม่ใหญ่เท่า ไฟว์ เอ็น นะครับ แต่ว่าคุณดูปุ๊บ เออ มันก็ดูเป็น diffuser นะ เราก็ยังพูดได้ว่ามันเป็น diffuser แต่ว่า ถ้าหลักการใช้งานจริง ๆ เลยเนี่ย มันไม่เท่ากับ ไฟว์ เอ็น แน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าอันเนี้ยคือก็เน้นในเรื่องของความสวยงามนั่นเองครับ เอาละมาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ ก่อนอื่นพอเราเริ่มขึ้นมาปุ๊บนะ สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตสัมผัสได้ก็คือพวงมาลัยครับ พวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยที่มาพร้อมกับตรา N มีความคล้ายกับตัว Hyundai ioniq ไฟว์ เอ็น อยู่บ้าง เพราะว่าพวงมาลัยของ ไฟว์ เอ็น เนี่ยเขาจะมีโลโก้ N ตรงนี้เข้ามานะครับ แต่ว่า stitching ตรงนี้เนี่ยที่เป็นสีแดงนะครับ รวมถึงนี่นะไฟ เรืองแสงนะ ไม่ว่าจะที่ประตูที่ลำโพง ปุ่มเปิ่ม look and feel เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกสปอร์ตมากขึ้นนะครับ อันนี้ผมชอบนะ ผมรู้สึกว่า เออมันดูไม่ ไม่เหมือนกับตัวปกติอะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมเคยไปดูตั้งแต่ตอนก่อนเขาเปิดตัว ผมรู้สึกว่า เออรถมันดูแบบเป็นสไตล์แบบ รถห้าประตูหรูๆแต่คันนี้แบบเออห้าประตูดูสปอร์ตเว้ย พวกชิ้นงานนะครับ อย่างแบบพลาสติกสีดำเนี่ยนะครับ ก็จะมีหลายที่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ภายในตัวนี้เนี่ยเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะครับ อย่างที่เรากล่าวไปนะครับ แต่จุดที่ดีจริงๆเนี่ยมันคือตรงนี้ คือเบาะนั่งนะครับ คือเบาะนั่งเนี่ยอันนี้นะครับจะยังมีความเป็นรถใช้งานทุกวันนะครับ คือมันไม่ได้เป็น bucket seat เหมือนตัว ioniq ไฟว์ เอ็น อันนี้มันจะเป็นแบบ เบาะใช้งานจริงๆ ใช้งานง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมีการปักนี่ครับ ที่เบาะเป็นตัว N โลโก้ขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะของหนังกลับนะครับ แล้วก็เป็นหนังเจาะรู คือ ไอ้หนังกลับเนี่ยมันเอาไว้ดูดเสื้อผ้านะครับ ผมพูดไปหลายคลิปละคือแบบ เห็นไหมคือการดุกดิกมันจะน้อยนะครับ แต่ไอ้ความโค้งคือปีกเบาะเนี่ยมันจะทำให้กระชับมากขึ้นนิดนึงนะ ดูผมนะ ตัวใหญ่ไซส์หมีอ่ะ เอาสูตรนั่นหน่อยเห็นนะ คือก็ยังนั่งได้อย่างสบายนะครับ แต่การดุกดิกเนี่ยจะน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็น ไฟว์ เอ็น อันนั้นมันจะเป็นเบาะ bucket seat เลยตรงๆนะครับ ความสบายเอยอะไรเอยอาจจะถูกทอนลงไป แต่ก็อีกนั่นแหละนะครับ ถ้าคุณชินกับเบาะ bucket seat แล้วคุณมีงบประมาณถึงและอยากได้ความแรงจริงก็ ioniq ไฟว์ เอ็น ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณแบบเน้นใช้งานทุกวันขับเป็นประจำวันนะครับ อาจจะอยากได้สไตล์เฉยๆ คันนี้ก็ถือว่าลงตัวนะครับ เป็นว่า รวมๆรายละเอียดจะคล้ายๆกับตัวปกติซะมากกว่านะครับแต่ว่าการตกแต่งภายในเนี่ยเน้นไปที่ความสปอร์ตโทนสปอร์ตมากขึ้นนะครับนอกจากนี้เขาก็ยังมีออปชันเพิ่มด้วยนะอย่างหนึ่งนะครับก็คือเครื่องเสียงตัวนี้เป็นเครื่องเสียง Bose นะครับพร้อมลำโพงแปดตำแหน่งและมี Amplifier แยกออกมาด้วยนะครับก็เรียกว่า ความสปอร์ตสะใจมาพร้อมกับเสียงเพลงที่เร้าอารมณ์มากขึ้นนะครับส่วนพื้นที่ในการโดยสารเอออะไรเอ่ยพื้นที่สัมภาระก็เรียกว่าเหมือนตัว ไฟว์ ปกตินั่นเองครับ Hyundai ioniq 5 n Line คันนี้นะครับยังมาพร้อมกับสมรรถนะที่ให้มากกว่ารุ่นปกติด้วยครับอย่างแรกนะครับแบตเตอรี่ของรถคันนี้นะก็จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด แปดสิบสี่ กิโลวัตต์อาวนะครับซึ่งรองรับการชาร์จ ดี ซี สูงสุดนะครับสามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์แล้วก็แน่นอนละมันเป็นเทคโนโลยีของแบตเตอรี่ แปดร้อย โวลต์ด้วยคือว่าง่ายคือแบตตัวนี้กับตัว ไฟว์ เอ็น เนี่ยเป็นแบตลูกเดียวกันนะครับเป็นแบตชุดเดียวกันแบบเดียวกันเลยนะครับนอกจากนี้นะครับตัวปกติถ้าคุณจำจำแรงม้าได้คุณก็บอกเออมันก็โอเคนะก็ฉันก็รับได้แต่เนื่องจากว่าคันนี้นะครับ N เขาเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นเขาก็เลยพัฒนาแรงม้านะครับของมอเตอร์ล้อหลังนะให้มีพละกำลังสูงสุดนะครับสองร้อยยี่สิบห้าแรงม้าแรงบิดสูงสุดสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับศูนย์ถึงร้อย เคลมไว้ที่ เจ็ดจุดห้า วินาทีครับแล้วก็ระยะทางต่อการชาร์จนะครับสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับก็ถือว่าไกลอยู่นะสุดท้ายท้ายสุดครับกับ Hyundai ioniq 5 n Line คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าตัว N Line เนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบนะก็เหมือนรถที่เกิดขึ้นมาเพื่อเน้นดีไซน์สปอร์ตนะครับขณะที่ Hyundai ioniq 5 N เนี่ยเขาก็จะเป็นรถสมรรถนะอย่างแท้จริงนะครับให้คิดง่ายๆนะครับคันนี้นะครับ Hyundai ioniq 5 n Line เนี่ยก็เหมือน Honda Civic อาร์ เอส นะครับส่วนเจ้า Hyundai ioniq 5 N นะครับตัวนั้นเนี่ยตัวแรงเนี่ยนะครับก็จะเปรียบเหมือน Honda Civic Type R นั่นเองนะครับก็คือคันนั้นเน้นแรงไปเลยคันนี้เน้นทรงสวยแล้วก็มีเครื่องเล่นลูกเล่นสปอร์ตเข้ามานิดนึงนั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายอย่างนะที่มีความเหมือนกับ ไฟว์ เอ็น นะครับอย่างแรกก็คืออย่างเช่นสีนะสีที่เราอยู่เนี่ยสีขาวด้านเนี่ยก็เป็นสีที่เป็นสีเดียวกับที่คุณสามารถเลือกได้ใน ไฟว์ เอ็น เลยนะครับแต่ว่าเขามีดีกว่าคือเขามีสีแดงให้เลือกด้วยนะอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เมื่อกี้ผมแอบถามนะน้องๆนะครับแบรนด์แอมที่อยู่ที่ ioniq Lab เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะครับตัว ioniq 5 n Line เนี่ยมันมีดีกว่าเจ้าตัว ไฟว์ เอ็น อยู่นิดนึงก็คือมอเตอร์หลังครับคันนี้อาจจะเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลังเป็นมอเตอร์เดี่ยวก็จริงนะครับแต่ว่าพละกำลังของมอเตอร์เนี่ยเขาเพิ่มขึ้นมาให้มาเพิ่มมาอีกแปดตัวแต่โอเคแหละอย่างถ้าไปเทียบกับ ไฟว์ เอ็น เนี่ยคุณไม่มีทางเทียบหรอกเพราะว่าคันนั้นเนี่ยพอแบบ เบ่งพลังออกมาทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์หน้ามอเตอร์หลังเนี่ยควบรวมกันเนี่ยนะครับมันจะได้อยู่ประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อย ม้าอันนั้นก็คือแบบ หลุดไปอีกโลกหนึ่งเลยแต่ถ้าคุณ มองว่าคุณจะซื้อ ioniq ไฟว์ แล้วแบบเฮ้ยฉันอยากได้แบบความสปอร์ตเพิ่มมาอีกสักนิดนึงเนี่ยนะครับก็ เทียบกับตัวเดิมนะตัวปกติกับตัวเนี้ยตัวเนี้ยจะแรงกว่าย้ำราคากันอีกทีหนึ่งนะครับราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทคุณที่ติดตาม Ridebuster ครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเราไว้ด้วยนะแล้วพบกันในโอกาสหน้าครับ